ขณะที่หลายชีวิตในสังคมยังวิ่งวนกับการทำงานหาเงิน กลับมีกลุ่มคนเล็กๆที่ใช้ความรู้ความสามารถไปกับการดูแลผู้ป่วยยากไร้ เข้าไปเติมเต็มช่องว่างของระบบสาธารณสุขไทยให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ที่บ้านหลังน้อยในซอยเล็กๆย่านจรัญสนิทวงศ์ มีโอกาสเปิดประตูต้อนรับคุณหมออิสรางนุชประยูรและทีมงาน กับภารกิจสำคัญ คือการดูแลให้การรักษาคุณยายปอ ผู้ป่วยทุพพลภาพอย่างต่อเนื่อง ให้คำปรึกษาและให้กำลังใจผู้ดูแล เป็นการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายที่บ้าน โดยเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม
ผมหมออิสรังนุชประยูรนะครับ เป็นผู้อำนวยการของเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม เยือนเย็นก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะได้ดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยด้วยโรคร้าย ผู้ป่วยซึ่งอยากอยู่ที่บ้าน ไม่อยากไปโรงพยาบาล หรือไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ท่านที่เข้าใจศีลธรรมแล้วบอกว่าฉันขออยู่สบายใจสงบที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะดูแลกันที่บ้านได้ครับ
ยาก็ได้จากคุณหมอมากินคุณหมอนี่จะมาเยี่ยมเยียนมา เอาของมาให้2 ครั้งและ3 ครั้งแล้วที่คุณหมอให้เพราะถ้าไม่ได้คุณหมอนะตายแน่ <laughs> คุณหมอก็ดีกับยายปอยายปอก็ นับถือน้ำใจท่านนะก็ขอให้เขาเป็นคุณหมอรักษาอะไรคนป่วยอะไรเงี้ยเป็นที่พึ่งเป็นนาน
ผมคิดว่าถ้าผู้ป่วยและผู้สูงอายุจำนวนมากเนี่ยเลือกแนวทางนี้เนาะทุกคนก็สามารถที่จะใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ สามารถที่จะมีความสุขโดยเราก็เป็นตัวช่วยให้ทุกคนมั่นใจก็ไม่จำเป็นจะต้อง ลำบากหรือกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในระยะท้ายของชีวิตได้
อีกหนึ่งภารกิจของเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม คือการดูแลผู้สูงอายุที่เข้าสู่ระยะท้ายของชีวิต เช่นเดียวกันกับคุณยายวิน วัย 98 ปี ที่วันนี้มีพี่ตุ้มเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการจัดสรรการใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตด้วยกันกับคุณแม่อย่างมีความสุข
แม่เนี่ยถ้าแก่มากแม่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้หรอก ตัวเองก็เลยเป็นทับหน้าที่จะติดต่อเย็นๆเลย คืออย่างที่พี่ได้ก็คือมีความอุ่นใจ พี่เนี่ยเป็นครูเนาะไม่มีความรู้ด้านนี้เลย ไม่มีความมั่นใจเลยแล้วแม่เขาจะไปยังไง แล้วคนใกล้ตายจะมีอาการยังไงทีนี้พอคุณหมอเข้ามาอยู่จุดเนี้ย เป็นแบบเป็นพี่เลี้ยงมีหลังให้เราพิง แล้วตัวเองก็มั่นใจตอนนี้เราก็จะไม่เวิ้งว้างอะไรอีกเลยอ่ะจริงๆแล้วคนเราอ่ะตอนจบอ่ะ ถ้าเราไปแบบสงบ ไม่มีอะไรรบกวนทางด้านจิตใจเนี่ยน่าจะเป็นการส่งที่ดี การส่งแม่ให้จบดีเนี่ยตัวเองก็จะสบายใจแล้วก็แล้วใจอ่ะจะไม่ติดค้างอ่ะ
กว่า 5 ปีที่เยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ภายใต้การดูแลของคุณหมออิสรางค์นุชประยูร ได้ให้การช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ที่มีปัญหาสุขภาพร้ายแรง ได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขด้วยการดูแลแบบประคับประคองที่บ้าน เพราะเชื่อเหลือเกินว่าเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา และการจากลาอย่างมีความสุข จะเป็นการจากไปอย่างสงบที่แท้จริง
เรารู้ว่าผู้สูงอายุนะและก็ผู้ป่วยนะคนไทยมีความเข้าใจ สัจธรรมนะครับแล้วก็เลือกที่จะขออยู่สบายตายสงบที่บ้านถ้าอยู่ที่บ้านถ้ามีใครสักคนมาช่วยดูแล ลูกหลานจะได้สบายใจและมั่นใจว่าการดูแลที่บ้านคือสิ่งที่ดีที่สุดเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคมก็อยากจะดูแลทุกๆท่านถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะสนับสนุนได้เราก็ยินดีที่จะ ดูแลให้นะครับดังนั้นท่านที่สนับสนุนเราได้ก็อยากจะ เชื้อเชิญมาสนับสนุนวิสาหกิจเพื่อสังคม
การได้ใช้ชีวิตช่วงสุดท้าย ท่ามกลางคนคุ้นเคย เป็นการนับเวลาถอยหลังร่วมกัน และเป็นความสุขที่สร้างได้ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ธนาคารกรุงไทยจึงขอเชิญชวนร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ สมทบทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของเยือนเย็น วิสาหกิจเพื่อสังคม เป็นการส่งต่อการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายให้จากไปอย่างมีความสุข